ที่เลือกสอบ IELTS นะครับ ก็ได้ทำทุก ได้ลองสอบทุกๆที่ ทุกอย่างแล้วครับ เจ็บหนักสุดก็คือ TOEFL สอบยังไงก็ไม่ผ่าน สอบทุกอย่างมาประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งครับ รวมทุกอย่างเลย มีเพื่อนเขาแนะนำบอกว่า ลองไป สอบ IELTS ดูไหม IELTS มัน มันง่ายนะ ครับ แล้วก็ทีนี้ มีเพื่อนเขามา เขาไปสอบแล้วเขาผ่าน ก่อนสอบเราจะตื่นเต้นมาก เราไม่รู้เลยว่า อ่าเขาจะ รูปแบบการสอบเป็นยังไง แต่พอหลังจากที่สอบเสร็จลุ้นคะแนนครับ ตื่นเต้นเกี่ยวกับว่าเออมันจะผ่านไหมกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับตัวที่เราไปทำมาตัวที่เราไปสอบมารู้ว่าตัวเองผ่านก็คือโล่งก็คือเราจะได้พัก <laughs> จะได้รอรอที่จะบรรจุ เราทำได้แล้ว ผมได้ติดตามทางศูนย์ภาษาไว้นานแล้วนะครับ เพราะว่าผมติดตามไว้ตั้งแต่หนึ่งปีหรือ ปีกว่าๆนี่แหละครับ เพราะว่าผมเห็นในโพสต์ในอะไร ติดตามอยู่ในติดตาม YouTube ติดตามที่อาจารย์อาสอนตลอดครับใน YouTube ตัดสินใจมา ลงเลยก็คือ มีเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเจอกับศูนย์ภาษา เขาบอกว่าเขาได้คุยกับ คุณครูต่างชาติ คุยกับเจ้าของภาษาโดยจริง ผมก็เลยรู้สึก สนใจอยากจะอยากลองฝึกอยากพูด ผมเป็นคนชอบแบบท้าทายครับ การสอบ IELTS อ่ะ มันไม่ได้ยากเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ IELTS มัน มันอาจจะเหมือนคนเขาคิดว่าเหมือนผมเหมือนกันเมื่อก่อนคิดว่าโอ้ IELTS ยากมาก จะต้องไปพูดจะต้องเขียน แต่ว่าที่จริงแล้ว IELTS เป็นสิ่งที่เรา ฝึก ฝึกแล้วเราได้จริงๆครับ ฝึกแล้วเราสามารถนำไปใช้ สามารถนำไปสอบได้เลยนะครับ ก็อยากให้ ทุกคนนะครับ ที่คิดว่า IELTS มันยาก ก็อยากให้กลับมาลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังสอบกันไม่ผ่านนะครับ ผมคิดว่า IELTS น่าจะง่าย แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับทุกคนครับผม